สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผม คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง พาเข้ามาอัปเดตป่าบักถั่วของเฮาครับพี่น้อง ใกล้ฮอดเดือนแล้วครับพี่น้อง อีก 2-3 มื้อก็ครบเดือนครับ ความสวยงามก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็พามาชมมาอัปเดตครับผม หลังจากที่ลงคลิปก่อนไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้มันเริ่มเลื้อยครับ พามาเบิ่ง แล้วก็สิมาแนะแนวทางมือใหม่ของเฮานะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกแล้วบางคนเพิ่นก็ถามมาว่า ถั่วเป็นเดือนแล้วยังบ่ได้เลื้อยอยู่ก็มีครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า ของเจ้าคือเลื้อยเร็วแท้ว่าซั่น มันก็มีการให้ปุ๋ย ให้น้ำ ให้ยาครับพี่น้อง สำคัญครับพี่น้อง แล้วก็การดูแลครับพี่น้อง การดูแลเอาใจใส่มันเนาะ ก็สิมาแนะแนวทางมาบอกมากล่าวมาเว้ามาจาสู่กันฟังครับพี่น้อง ฟังแล้วเบิ่งแล้วก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับเนาะ สำหรับผู้เพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ ปลูกถั่วหน้าแล้งครับ ช่วงนี้มีนาเมษาเฮ็ดยากครับ มันแดดครับ มันร้อนหลายครับพี่น้อง บางคนปลูกแล้วก็ใบเหลืองครับพี่น้อง ใบเหลือง ใบเหลืองต้นแกนไปก็มีครับพี่น้องเนาะ นั่นก็เกิดจากน้ำบ่พอแหน่ เพลี้ยลงแหน่ครับพี่น้อง มันก็มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยครับ ผมก็สิมาเล่าสาเหตุให้ฟังครับ เป็นหยังยอดคือบ่เดิน ใบคือเหลือง คือหยัง ยอดเดินช้าก็เกิดได้หลายอย่างครับพี่น้อง อย่างแรกก็คือการให้น้ำบ่พอครับพี่น้อง ให้น้ำบ่พอเนาะ ให้น้ำบ่พอแล้วก็ ดินบ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง ดินบ่มีแร่ธาตุเนาะ ก็ต้องอัดปุ๋ยหนักๆ นะครับพี่น้อง แล้วการให้ปุ๋ยครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยไนโตรเจนตัวหนาหลายๆ ครับพี่น้อง 25-77 21-77 หรือ 46-00 แล้วก็ 15-00 เลยครับพี่น้อง แต่ผมใส่นี่ผมใส่ 15-00 ครับพี่น้อง 15-00 บวกกับสูตรเสมอครับพี่น้อง ปล่อยมากับน้ำหยดครับ 2-3 มื้อใส่เทื่อหนึ่งครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ให้น้ำให้เปียกๆ ครับช่วงนี้ ให้น้ำช่วง 8 โมงเช้ากับช่วง 5 โมงแลงครับพี่น้อง ให้น้ำมื้อละสองเทื่อครับ ถั่วหน้าแล้งครับพี่น้อง เฮาสิไปให้แต่ตอนแลงเทื่อเดียวบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันแดด ตอนกลางเว็นมันแดดครับพี่น้อง เฮาต้องให้น้ำมื้อละสองเทื่อ ให้เทื่อละ 20 นาทีครับ 20 นาที 20 ถึง 30 นาทีต่อเทื่อนะครับพี่น้อง เช้าก็ 30 นาที เอาเต็มที่ไป แลงก็ 30 นาทีเนาะ อย่าให้หลาย ให้พอประมาณครับพี่น้อง ให้หลายเดี๋ยวมันก็เป็นเชื้อราอีกครับพี่น้อง บ่แม่นว่าดีเด้ครับพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับ การดูแลทางดินก็ได้ครับ ง่ายๆ ครับ บ่ได้ยากครับ สูตรหนุ่มอุบลเนาะ บัดเทื่อนี้กันทางใบครับพี่น้อง ทางใบเฮาก็สังเกต ยามมื้อแลงเฮาเข้าไฮ่มาเบิ่งเนาะ เฮาเข้าไฮ่มาเบิ่ง เฮาก็มาสังเกตไป ผมสิพาไปย่างเบิ่งว่ามัน อาการนี้เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ก็สิมีสองสามอาการครับพี่น้อง แล้วก็วิธีป้องกัน วิธีแก้เฮ็ดจั่งใดก็สิมาแนะนำให้ครับพี่น้อง เบิ่งให้มันจบครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ด ไปลองไปทำเบิ่งครับพี่น้อง เนาะ มันก็เฮ็ดยากแน่ครับ หน้าแล้งเนาะ พี่น้อง คันยอดแนวนี้ครับพี่น้อง คือมันสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง สมบูรณ์ดี ใบเขียวเข้มนี่ครับพี่น้อง คือมันพอปุ๋ยพอน้ำครับพี่น้อง คือนี่มันพอปุ๋ยพอน้ำเนาะ แล้วก็ป้องกันเพลี้ยหนอนเอาให้อยู่ครับ เพลี้ยหนอน หนอนชอนใบครับ แรกๆก็ระวังหนอนชอนใบเนี่ยครับพี่น้อง หนอนชอนใบเนาะ อย่าให้มันเกิดเนาะ มีบ่มีก็ฉีดป้องกันไว้ครับพี่น้อง ฉีดป้องกันไว้อย่าให้มันเป็นครับ แล้วก็ป้องกันเชื้อราครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อรา ราน้ำค้างนะพี่น้องเนาะ ไวรัสครับพี่น้อง ฉีดป้องกันไว้ครับ เป็นบ่เป็นเฮาก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ใบมันได้ครับพี่น้อง เอาใบให้มันได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เพลี้ยไฟลงครับ หว่างหั้นนี่ นี่กำลังคายออกครับพี่น้อง ผมก็ฉีดยาเพลี้ยไฟไปครับพี่น้อง สองเทื่อติดครับ สองมื้อซ้อนเลยผมฉีด ใบกำลังคายออกครับพี่น้อง คันใบเป็นห่อๆครับพี่น้อง ใบเป็นห่อๆนี่คือเพลี้ยไฟลงครับพี่น้อง เป็นห่อๆแต่บ่เหลืองเพลี้ยไฟลงครับพี่น้อง มันเป็นห่อๆแล้วใบเหลืองนั่นไวรัสครับ ไวรัส เชื้อราไวรัสครับพี่น้อง เป็นห่อๆครับ แก้ยากแน่ตัวนั้นครับพี่น้อง ลองฉีดเบิ่งครับ คันมันหายก็ดีไปครับ คันบ่หายก็ถอนทิ้งครับพี่น้อง ต้นใดมันเป็น อย่าเอาไว้ครับพี่น้อง เอาไว้มันสิลามไปติดหมู่ครับ ต้นใดมันเป็นก็ถอนทิ้ง ผมจะพาย่างเบิ่งต้นต้นเป็นครับพี่น้อง ต้นต้นเป็นว่าจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง ให้เฮ็ดจั่งใดเนาะ มีอยู่ครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ตัวนี้บ่ได้จับยอดครับ จับยอดแล้วสองแถวครับพี่น้อง จับยอดแล้วสองแถวเนาะ นี่ครับ ได้ละ หาบ่พ้อ หายากเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เด้อ สักครู่เด้อย่างหาครับพี่น้อง ว่ามันเป็นแนวนี้เฮาเฮ็ดจั่งใด คันเป็นแนวนี้ล่ะ แก้จั่งใดก็แก้บ่หายครับพี่น้อง คันเป็นแนวนี้นะ นี่ครับพี่น้อง นี่คันเป็นแนวนี้ แก้บ่หายครับพี่น้อง แก้ยากแฮงครับพี่น้อง มันถึงมันสิขึ้นมา มันก็ยอดมันก็สิเป็นกูดๆครับ เอิ้นไวรัส เชื้อราไวรัสครับพี่น้อง ให้เฮาถอนไปทิ้งครับพี่น้อง ถอนออกคันเป็นบ่หลายเนาะ เห็นบ่ มันเป็นอยู่นี่สี่ห้าต้น มันเป็นนำกันเบิดครับพี่น้อง คันเฮาปล่อยไว้ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ มันเป็นนำกันเบิด ติดไปเรื่อยครับพี่น้อง ต้นงามๆนี่ก็เริ่มติดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ เริ่มติดแล้ว ผมบ่ทันมีเวลาถอนไปทิ้ง คาดยากครับพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ เฮาก็ถอนออกครับพี่น้อง ถอนแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆครับพี่น้อง ทิ้งไกลๆสวนเฮา อย่าเอาไว้ครับพี่น้อง มันเอาไว้ อย่าไปฉีดยาเอา มันบ่หายครับพี่น้อง มันบ่หาย แก้บ่ได้ครับ แก้ยากเนาะ มันบ่หาย เอาทางที่ดีเฮาถอนถิ่ม ถอนถิ่มแล้วก็เพาะมา หามาซ่อม หยอดเม็ดซ่อมไว้ก็ได้ครับพี่น้อง คันบ่อยากซ่อมก็ปล่อยถิ่มนะครับพี่น้อง ปล่อยโล่งครับ คันเป็นหม่องละต้นสองต้นบ่ห่างเลย บ่ได้เป็นเบิดสวนครับพี่น้อง ถอนไปถิ่มไกลๆเนาะ นั่นแหละครับพี่น้อง นี่แหละ มันก็มีสองอย่างครับ ทางใบ ฉีดทางใบ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ มันเป็น ถ้ามันเป็นแล้วยอดสิเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง ขึ้นมามันก็สิเป็นแห้งๆใหม่ๆครับ เขาเอิ้นไวรัสลงครับ ไวรัส มันก็สิมีบ้างเนาะครับพี่น้องเนาะ ถอนไปทิ้ง ไวรัสกับเชื้อราครับพี่น้อง สองอย่างนี่แหละ หรืออาจารย์ท่านใดฮู้ก็แนะนำมาได้ครับพี่น้อง ว่าแก้ได้บ่แนวนี้ แต่ผมถ้าเฮ็ดมาแก้บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แก้ยากแฮงเนาะ ถ้ามันได้เป็นได้เกิดแล้วยากคักพี่น้อง นั่นนะครับ ปลูกแล้วยอดบ่เดิน นี่ครับ ซุมเฮาจัดแล้วครับ ตัวนี้จับยอดแต่งแขนงเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มันก็แนมไปมันก็สวยงาม เขียวซ้ำปื้อๆครับพี่น้อง เบิ่งเอา ไปฉีดยาไปมื้อก่อนครับพี่น้อง ฉีดยาไปมื้อก่อนเนาะ ถามมาเลยครับพี่น้อง ประสบปัญหายอดบ่เดิน ยอดต้นใหญ่ช้าครับพี่น้อง คอมเมนต์มาถามนะครับพี่น้อง ผมบอกเบิดครับพี่น้อง ผมบ่กักเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแล้ว โอ้ ลมก็แฮงครับพี่น้อง สองรุ่นครับ รุ่นหนึ่งรุ่นน้อยพู้นครับ คนละฝั่งครับ คนละถั่วไร่หนึ่งก็สองรุ่นครับ รุ่นละครึ่งไร่เนาะ รุ่นนี้ปลูกก่อนครับพี่น้อง ปลูกก่อนเนาะ พี่น้อง มันสวยมันงาม แนมไปมันก็สวยงามในสายตานะครับพี่น้อง ใบเขียวเข้มครับ ทางใบ ปุ๋ยทางใบก็ใส่ปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดก็ได้ครับ ผมใส่ปุ๋ยถูกๆ ก็สูตรเริ่มต้นครับ สูตร 25-55 หรือสูตร 20-20 ก็ได้ครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะ ห่อละ 100 กว่าบาท บ่แพงครับพี่น้อง ห่อหนึ่งก็ฉีดได้ประมาณ 10 สเปรย์ครับพี่น้อง 10 หรือ 5 สเปรย์นี่แหละ จำบ่ได้กัน แต่ผมใส่แต่ถังใหญ่ครับ 200 ลิตรโลด ฟาดโลด จวดโลด ดึงสายแล่นฟึดโลด <laughs> อันนี้ก็เข้ามาจับยอดก็ได้สองแถวเนาะ เอาจั่งใด ผ่านบ่ผ่านก็คอมเมนต์ติชมมาได้เด้อครับพี่น้อง ติชมมาได้ ผ่านบ่ผ่านก็ได้ บ่เข้าใจจั่งใดก็ทักมาถามครับพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด บ่เข้าใจเนาะ มือใหม่ของเฮา กำลังคิดอยู่ว่าสิปลูกอิหยังดีเด้ มันก็มีอยู่สองอย่างครับ ถั่วกับแตงครับ ปลูกง่าย ได้เงินเร็วครับพี่น้อง สองอย่าง เดือนสองเดือนก็ได้เก็บครับพี่น้อง คันไปปลูกอย่างอื่นมัน 3 เดือน 4 เดือนจั่งสิได้เก็บครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวกับแตงกวา แตงล้านครับพี่น้อง พืชอายุสั้น ได้เงินเร็วครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ลงมือปลูกนะครับเนาะ กำลังศึกษาอยู่ครับพี่น้อง บ่กล้าตัดสินใจก็คอมเมนต์มาถามหนุ่มอุบลได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิยาวแหละครับพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็ยาวคือเก่า ว่าสิบ่ให้มันยาว ว่าสิเอาสั้นๆ เข้าใจง่ายเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใดเว้าจาบ่เข้าใจฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยไว้หม่องนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นำ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง มาอัปเดตให้ลงให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ